สี่เครื่องดื่มนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรที่จะดื่ม และสี่เครื่องดื่มนี้ที่คนท้องควรจะหลีกเลี่ยงเพราะให้โทษกับคุณแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ค่ะสำหรับเครื่องดื่มที่อยากแนะนำคุณแม่แม่มากมากๆเลยนะคะสำหรับ สี่อย่างนี้มีประโยชน์กับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคนทั่วไปก็แล้วแต่เพราะว่าน้ำเปล่านะคะเป็นสิ่งที่หาง่ายนะคะ ดื่มสะดวกราคาถูกมากๆเลย แล้วก็ให้ประโยชน์เยอะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ควรจะดื่มน้ำเปล่านะคะ ให้ได้วันละประมาณ สองถึงสาม ลิตร แล้วก็การดื่มก็คือให้จิบบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่ดื่มครั้งเดียวทีละเยอะๆ เพราะอาจจะทำให้คุณแม่ไม่สุขสบายท้องเกิดขึ้นได้ การดื่มน้ำเปล่าจะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือจะดื่มน้ำอุ่นก็ได้ หรือจะดื่มน้ำเย็นก็ได้นะคะ ขอให้มีน้ำเข้าสู่ร่างกายของเรา แล้วก็ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ ช่วยในการลดอาการท้องผูก กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด กระตุ้นระบบการย่อยอาหารด้วย สิ่งที่สองนะคะ เครื่องดื่มที่อยากแนะนำคุณแม่ก็คือนมนะคะ นมนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือว่านมถั่วเหลืองนะคะสำหรับคุณแม่ที่แพ้นมวัว ถ้าคุณแม่ท่านไหนที่แพ้นมวัวแล้วดื่มนมถั่วเหลืองเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่งาดำด้วย เพราะว่าในนมถั่วเหลืองนะคะ ปริมาณของแคลเซียมเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับนมวัว เพราะฉะนั้นควรที่จะดื่มนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่งาดำด้วย ทำให้ได้ปริมาณแคลเซียมใกล้เคียงกับนมวัวแต่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนนะคะ ที่ดื่มนมวัวได้นะคะ แนะนำว่าให้ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง กล่องก็พอ ไม่แนะนำให้ดื่มเยอะมากกว่านี้ เพราะถ้าหากดื่มเยอะดื่มนมมากเกินไปเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ลูกของเรานะคะ แพ้โปรตีนในนมวัวในช่วงแรกเกิดเนี่ยมีได้สูง เพราะฉะนั้นคุณแม่แค่ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง กล่องก็เพียงพอแล้ว ส่วนแคลเซียมคุณแม่สามารถหาได้จากอื่นๆ ไม่มีเฉพาะในนมเท่านั้นนะคะ ผัก ใบเขียวก็แคลเซียมเยอะนะคะ คุณแม่โยเกิร์ตหรือปลาเล็กปลาน้อยแคลเซียมเยอะเช่นกัน อย่าหาแค่จากนมเท่านั้น เพราะถ้าดื่มมากไปก็ทำให้คุณแม่ท้องผูกนะคะ หรือว่า ทำให้ลูกมีโอกาสที่จะเกิดอาการแพ้โปรตีนนมวัวได้นั่นเองค่ะ เครื่องดื่มตัวที่สามนะคะ ที่อยากแนะนำคุณแม่มากๆเลยก็คือน้ำผลไม้นะคะ แต่น้ำผลไม้แนะนำคุณแม่ว่าควรจะเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่หวานจัดจนเกินไปหรือน้ำผักผลไม้ก็ได้ แนะนำว่าให้ทำเองคั้นเอง แล้วก็ควรที่จะมีกากใยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าปั่น แยกกากใยนะคะ เอาแต่น้ำผลไม้ แนะนำว่าให้ทานทั้งกากใยแล้วก็ทั้งน้ำผลไม้ด้วย จะช่วยป้องกันอาการท้องผูกในหญิงตั้งครรภ์ แล้วไม่แนะนำเลยนะคะ ที่ให้ซื้อน้ำผลไม้ สำเร็จรูปเพราะว่าอาจจะมีน้ำตาลหรือเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ดีที่สุดนะคะควรจะทำเองคั้นเองสดๆใหม่ๆจะดีกว่าค่ะทำให้มีวิตามินซีเกลือแร่และวิตามินต่างๆในผลไม้เนี่ยเยอะมากๆเลยตัวที่สี่นะคะก็คือน้ำขิงนะคะน้ำขิงเนี่ยคุณแม่สามารถดื่มอุ่นๆได้เลยนะคะอาจจะเป็นผงขิงสำเร็จรูปก็ได้แต่จะต้องไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลนะถ้าคุณแม่ที่ช่วงเริ่มตั้งครรภ์ใหม่ๆมีอาการแพ้ท้องสามารถจิบได้บ่อยๆเลยนะคะน้ำขิงหรือคุณแม่ที่ท้องแก่ใกล้คลอดละนะคะต้องการเพิ่มน้ำนมให้กับตัวเองก็สามารถดื่มน้ำขิงอุ่นๆได้นะคะวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะอันนี้คือเครื่องดื่มที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะดื่มนะคะสรุปหนึ่งน้ำเปล่าสองนมสามน้ำผลไม้สี่น้ำขิงส่วนเครื่องดื่มที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะมีผลทำร้ายทารกในครรภ์ได้ข้อแรกเลยนะคะก็คือถือว่าอันตรายสุดๆสำหรับคุณแม่และทารกในครรภ์ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยเพราะฉะนั้นหากคุณแม่ที่เป็นนักดื่มนะคะถ้าตั้งครรภ์ขึ้นควรที่จะงดนะคะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพราะมีผลต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ผลต่อทารกในครรภ์โอกาสที่จะแท้งโอกาสคลอดก่อนกำหนดโอกาสทารกในครรภ์ตัวเล็กหรือทารกคลอดออกมาแล้วภาวะสติปัญญาที่ไม่ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ เครื่องดื่มตัวที่สองนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือพวก เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟนะคะหรือว่าพวกน้ำอัดลมที่เป็นสีดำๆสีเข้มๆเครื่องดื่มแบบนี้มีคาเฟอีนนะคะคุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าแต่ก็มีคุณแม่บางท่านนะคะที่ติดคาเฟอีนแล้วนะเลิกไม่ได้เลิกแล้วรู้สึกอาการง่วงเหงาหาวนอนอ่าหรือบางคนมีการปวดศีรษะนะคะเหมือนไมเกรนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณแม่มีความจำเป็นนะคะต้องดื่มคือติดคาเฟอีนแล้วเนี่ยก็ดื่มเพียงวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะเพราะดื่มมากไปก็ทำให้คุณแม่ได้นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอลูกก็ไม่ได้พักผ่อนโอกาสที่ทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยตัวเล็กเกิดขึ้นได้ถ้าคุณแม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในปริมาณที่เยอะเกินไปค่ะเครื่องดื่มตัวที่สามนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือน้ำอัดลมนะน้ำอัดลมเนี่ยไม่ว่าจะสีอะไรกันแล้วแต่ควรที่จะเลี่ยงไว้ควรที่จะงดไปเลยจะดีกว่าเพราะน้ำอัดลมนะคะสีเข้มเนี่ยก็จะมีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลปริมาณที่สูงแล้วก็มีแก๊สด้วยหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของโซดานะคะควรจะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าและตัวที่สี่นะคะก็คือน้ำหวานต่างๆนะคะน้ำที่ใส่น้ำตาลเชื่อมอ่าน้ำหวานต่างๆนะที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเลี่ยงได้ควรที่จะ เลี่ยงไว้ดีกว่า เพราะถ้าคุณแม่ดื่มน้ำหวานในปริมาณที่เยอะๆปริมาณบ่อยๆก็สะสมสู่ร่างกาย โอกาสที่จะทำให้เกิดเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ โอกาสที่จะทำให้เป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์มีได้สูง เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นกัน สรุปนะคะ เครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ หนึ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง ก็คือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน สาม ก็คือน้ำอัดลม และ สี่ ก็คือน้ำหวานต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะส่งผลต่อทารกในครรภ์ นอกจากอาหารที่รับประทานดีมีประโยชน์แล้วนะคะ เครื่องดื่มก็ควรจะเลือกเครื่องดื่มที่ดีมีประโยชน์และหลีกเลี่ยงเลี่ยงนะคะ เครื่องดื่มที่ให้โทษกับคุณแม่และทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ